نزهة المؤمن الفكر، لذة المؤمن العبر، نحمد الله وحده، نحن كلنا على خطر. نزهة المؤمن الفكر، لذة المؤمن العبر، نحمد الله وحده.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ท่านพี่น้องผู้มีอีหม่านต่ออัลลอฮ์ผู้หวังในความเมตตาของพระองค์ทุกท่านนะครับ ชีวิตของเราที่ดำเนินอยู่ในโลกดุนยานี้ บางสถานการณ์เนี่ยพี่น้องสังเกตไหมว่า เราพบกับความยากลำบาก พบกับสิ่งที่บางครั้ง เราคิดว่าคงจะไม่มีทางผ่านพ้นอะไรไปได้ พอดูแล้ว มันตันทุกหนทางเลย ตัน จะเลือกทางนี้ก็โอคงเป็นไปไม่ได้เลือกทางนี้ก็โอยากลำบากเหลือเกิน บางทีเนี่ยนะบางช่วงขณะเวลาของชีวิตที่มันเกิดขึ้นกับเราในโลกดุนยานี้ มีความยากลำบาก พี่น้องรู้ไหมว่าในความยากลำบากเนี่ย หลังจากผ่านพ้นมันไปได้ มันจะพบกับทางที่สะดวกสบาย ลำบากต้องมาก่อนแล้วสะดวกสบายก็จะตามมา ข้อสำคัญก็คือว่าในความยากลำบากที่เรากำลังจะเผชิญนั้นเนี่ย เราปฏิบัติตนอย่างไร เราพยายามที่จะแก้ไขมันอย่างไร อันนี้แหละคือสิ่งที่เราควรอย่างยิ่งที่จะต้องมาร่วมกันนะครับทำความเข้าใจเพราะว่าในตัวบทหลักฐานจากหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นสอนเราในขั้นตอนต่างๆที่เราจะเผชิญความยากลำบาก เพราะในความยากลำบากเนี่ยมันเป็นกอฎออิบติละเป็นกำหนดสภาวะการที่อัลลอฮ์กำหนดมาสู่ชีวิตของเราเพื่อเป็นบททดสอบในบางครั้ง และบางครั้งก็เป็นบทลงโทษในความผิดต่างๆที่เราได้ทำไปในบางครั้ง พอเกิดบทลงโทษหรือบททดสอบ แก่ชีวิตแล้วมันก็แน่นอนมีความทุกข์มีความยากลำบากกว่าจะผ่านพ้นมันไปได้เนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ จะต้องดำเนินตามขั้นตอนที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้สอนเอาไว้ มีอยู่4ขั้นตอน4ขั้นตอนต่อไปนี้นะพี่น้องได้ข้อสรุปมาจาก บทความหนึ่งของอุลามะที่เขาเขียนเอาไว้แล้วก็อ้างอิงหลักฐานจาก หะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมด้วย ข้อที่หนึ่งนี้ ก่อนที่จะเกิดสถานการณ์แห่งความยากลำบากแห่งความทุกข์ร้อนของชีวิตเนี่ยนะพี่น้อง ขอดุอาในยามสุขสบาย พี่น้องที่ชมรายการอยู่ในขณะนี้ใช่ไหมเห็นไหมคนอื่นเนี่ยเขาประสบกับความทุกข์ร้อนความยากลำบากขนาดไหน ดูเอาไว้ แล้วสักวันหนึ่งบางทีเนี่ยอัลลอฮ์อาจจะกำหนดเป็นบททดสอบแก่ชีวิตเราบ้างตอนนี้ยังสุขสบายใช่ไหม ท่านนบีสอนให้ขอดุอาในยามที่มีความสุขเนี่ยมากๆแล้วในสถานการณ์ที่เราจะต้องไปเผชิญกับความยากลำบาก ดุอาของเราในยามนั้นอัลลอฮ์จะตอบรับเร็ว แปลว่าแม้ว่าความยากลำบากจะเกิดขึ้นแต่มันจะผ่านพ้นชีวิตของเราไปด้วยความรวดเร็ว พี่น้องชอบอย่างนั้นใช่ไหม บางคนจมอยู่กับความทุกข์โศกและความยากลำบาก2 ปี แต่ถ้าหากว่าเราขอดุอาไปเรื่อยๆในขณะที่เราเนี่ยมีความสุข ยาอัลลอฮ์โปรดให้ชีวิตของข้าพระองค์นั้นพ้นจากความยากลำบากด้วยเถิดยาอัลลอฮ์โปรดให้ชีวิตของข้าพระองค์นั้นพ้นจากความทุกข์โศกพ้นจากความปั่นป่วนวุ่นวายด้วยเถิด ยาอัลลอฮ์ได้โปรดให้ชีวิตของข้าพระองค์เนี่ยพ้นจากฟิตนะห์ต่างๆด้วยเถิดยาอัลลอฮ์ ขอในยามที่มีความสุขอยู่บ่อยๆนะพี่น้อง อะไรเกิดขึ้นท่านนบีบอกว่าในยามทุกข์ อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะตอบรับดุอาของเราเนี่ยรวดเร็วหรือให้ความทุกข์โศกให้ความปั่นป่วนให้ฟิตนะห์ต่างๆในชีวิตหลุดพ้นไปจากชีวิตของเราด้วยความรวดเร็ว นี่คือหนทางที่หนึ่งนะ หนทางที่สอง <coughs> ท่านนบีสอนว่า ต้องทำในสิ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงพึงพอพระทัย ระหว่างที่ความทุกข์ร้อนมันเกิดขึ้นปั๊บพี่น้อง อย่าถอยห่างออกจากศาสนา บางคนในเวลาเครียดในเรื่องใดก็ตามแต่ เขาบอกว่าอาจารย์ผมเครียดแล้วก็ละหมาดไม่ได้ นั่นแหละ นั่นแหละเป็นสิ่งหนึ่งที่ รู้ได้เลยว่าเรานั้น กำลังโดนชัยฏอนเล่นงานพี่น้อง เพราะอะไรล่ะ เพราะว่าไอ้ของดีเนี่ยทำไม่ได้ ในยามที่บททดสอบมันเกิดขึ้น ก็แสดงว่า เราเอาของเลวน่ะมาแทนที่ของดี เอาละหมาดดีไหมพี่น้องละหมาดดีแล้วก็ละหมาดไม่ได้ทิ้งละหมาดไม่ยุ่งละ ดีไหมไอ้ทิ้งละหมาดเนี่ยของเลว พอเวลาเราเผชิญกับความปั่นป่วนวุ่นวายหมกมุ่นมากๆเราทิ้งของดีแล้วก็เอาไปเอาของเลวมาปฏิบัติ อะไรเกิดขึ้นพี่น้องชัยฏอนมันชนะ พอชัยฏอนมันชนะแล้วพี่น้องชีวิตของเราก็จมอยู่ในความหลงผิดไปเรื่อยๆแล้วชีวิตก็จะค่อยๆห่าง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  ห่างศาสนาของอัลลอฮ์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไปเรื่อยๆนี่คือสิ่งที่น่าหวาดกลัวมากพี่น้อง ดังนั้นในระหว่างที่ <coughs> เราต้องเผชิญกับความยากลำบากของชีวิต เราต้องเผชิญกับความทุกข์ร้อนของชีวิตเนี่ย พยายามนะพี่น้องทำในสิ่งที่อัลลอฮ์พอใจ อ้าวเคยละหมาดวันหนึ่งกับคืนหนึ่ง5 เวลาละหมาดสุนนะราวาติบ ก่อนหลังละหมาดฟัรดูละหมาดครบเลยใช่ไหม เวลาที่เผชิญกับความทุกข์ร้อนพี่น้องต้องละหมาดตะฮัจญุดด้วย ต้องละหมาดดุฮา ต้องละหมาดตะฮิยะตุลมัสยิด ต้องละหมาดเตาบะห์ตัว แล้วก็ดูสำรวจดูตัวเองนะว่าเราทำผิดอะไรหรือเปล่าละหมาดสุนนะต่างๆเอาเก็บมาทำให้หมดเลยพี่น้อง นั่นแหละอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะพึงพอใจ วันจันทร์วันพฤหัสถือศีลอดสุนัตซะ แล้วก็เอาเงินเนี่ยมาบริจาคซะ เพราะเงินที่บริจาคออกไปเนี่ยเป็นผลให้อัลลอฮ์รักอัลลอฮ์พอใจ และความทุกข์ร้อนที่กำลังเกิดขึ้นกับชีวิตของเรานั้นอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะให้คลี่คลายออกไปจากชีวิตของเรา นี่คือทางที่ท่านนบีได้แนะนำเอาไว้ สองแล้วนะเอาข้อที่สาม ข้อที่สามเอาการงานที่ดีเนี่ยมาเป็นสื่อในการขอดุอาต่ออัลลอฮ์ ยามที่ทุกข์ร้อนอันนี้เคยคุยกับพี่น้องไปแล้วนานแล้วนะครับไม่เป็นไรวันนี้ทวนใหม่ ศาสนาต้องย้ำๆนะ <coughs> เอาการงานที่ดีที่สุดที่เราคิดว่าตรงนั้นเนี่ย เป็นสิ่งที่อัลลอฮ์ จะตอบรับแล้วก็เป็นสิ่งที่อัลลอฮ์ พึงพอพระทัย ในความคิดความรู้สึกของเรานะเพราะเราทำด้วยใจที่มีอีหม่าน หัวใจอิคลาสบริสุทธิ์ใจต่ออัลลอฮ์แล้วก็ไม่ได้หวังอะไรเลยทำเนี่ยทำอย่างดีเลยถวายต่ออัลลอฮ์ งานอะไรอ่ะลองหามาสักงานหนึ่งสิ เอาบางครั้งเราบริจาค รวดเดียวเลยนะ30,000 บาทยาอัลลอฮ์ข้าพระองค์เนี่ยได้ทำตรงเนี้ยเพื่อหวังความโปรดปรานจากพระองค์ถ้าพระองค์ ทรงเห็นว่างานที่ข้าพระองค์ทำเนี่ยเป็นงานที่ดีที่พระองค์ทรงพึงพอพระทัยแล้วเราก็ได้ช่วยปกป้องข้าพระองค์ให้พ้นจากความยากลำบากตรงนี้ด้วยเถิด อันนี้คือการเอางานที่ดีที่สุดของชีวิต นำเสนอกับอัลลอฮ์ แล้วก็ขอความโปรดปรานจากอัลลอฮ์ที่พระองค์จะได้พึงพอใจกับงานตรงนี้ได้โปรดช่วยเหลือเราให้พ้นจาก สิ่งที่เรากำลังประสบ ด้วยความยากลำบากด้วยความทุกข์ร้อนด้วยความปั่นป่วนของชีวิต ให้ขอดุอาแบบนี้นะพี่น้อง อ่ะผมไปเร็วหน่อยนะข้อ1เป็นยังไงข้อ2เป็นยังไงข้อ3เป็นยังไงข้อที่4เนี่ยมีดูอาอยู่2บท2บทเนี่ยบทหนึ่งมาจากหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อีกบทหนึ่งก็เป็นดูอาที่ ผมเคยได้ยินนะครับอุลามะเขากล่าวกันในคุตบะห์ นะครับหรือกล่าวกันในขณะที่ บรรยายเนี่ยนะครับเป็นสำนวนเป็นภาษาอาหรับที่ มีความหมายที่สอดคล้องกับเหตุการณ์ที่เรากำลังเผชิญกับสถานการณ์แห่งความยากลำบากของชีวิต ดูอาบทนั้น เอาจากหะดีษของท่านนบีก่อน เป็นหะดีษที่บันทึกโดยท่าน อิหม่ามอิบนุมาญะห์นะครับแล้วก็อิบนุฮิบบาน เชคนะครับอัลบานีบอกว่าเป็นหะดีษที่ฮัสซันนะครับ แล้วก็ เชค นะครับ อับดุลกอดิรอัลอาร์นาอูดนะครับได้บอกว่าเป็นหะดีษที่ซอฮีห์ มีผู้ตรวจสอบสายรายงานนะครับอย่างชัดเจนว่าหะดีษบทนี้สามารถที่จะนำเอามาปฏิบัติได้ ดูอาบทนี้พี่น้องตั้งใจจดนะใครที่เผชิญกับความทุกข์ยาก บางทีกำลังจะเข้าไปสู่สนามสอบเนี่ยโอ้ยมันยากเหลือเกินขอดูอาบทนี้ได้ เพราะสถานการณ์แห่งความยากลำบากของชีวิตดูอาบทนี้ท่านนบีสอนเอาไว้ อ้าวกล่าวอย่างนี้นะ อัลลอฮุมมะลาซะฮละอิลลามาญะอัลตะฮูซะฮลา วะอันตะตัจอะลุลฮัสนะอิซาชิตะซะฮลา เอาใหม่อ่านอีกเที่ยวนึง พี่น้อง ช่วงนี้กดโทรศัพท์เลยอัดเสียงเอาไว้ ดูอาบทนี้ใครกำลังเผชิญกับความยากลำบากของชีวิตขอดูอาบทนี้ซะ ไปทำฮัจญ์อัลลอฮ์ไปแล้วดูคนมันแน่นมากเลยเนี่ยดูแล้วยากเหลือเกินที่จะไปลงไปตอวาฟขอดูอาบทนี้ ที่มันยากลำบากที่มันกำลังทุกข์ร้อนอย่างที่สุดขอดูอาบทนี้ อ่ะจดนะครับพี่น้อง อัลลอฮุมมะลาซะฮละอิลลามาญะอัลตะฮูซะฮลา วะอันตะตัจอะลุลฮัสนะ อิซาชิตะซะฮลา แปลว่าโอ้อัลลอฮ์ ไม่มีความง่ายดายที่จะปรากฏขึ้นแก่ชีวิตของเรานอกจากสิ่งที่พระองค์กำหนดให้ง่ายดาย ไม่มีความง่ายดายอันใดในโลกดุนยาเนี่ยนอกจากอัลลอฮ์จะประสงค์ให้เกิดความง่ายดาย และพระองค์ท่านก็จะทำให้ความทุกข์โศกความยากลำบากนั้น ง่ายดายตามความประสงค์ของพระองค์ พี่น้องความหมายก็ดีเหลือเกินไม่มีใครทำให้ความยากลำบากนั้นเกิดความง่ายดายไม่มีใครทำให้ความทุกโศกนั้นเกิดความง่ายดายนอกจากอัลลอฮ์เพียงพระองค์เดียวเท่านั้น แปลว่าดุอาบทนี้เราวอนขอต่ออัลลอฮ์ด้วยแล้วก็สรรเสริญชมเชยต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยสรรเสริญต่อพระองค์ไม่มีใครทำได้นอกจากพระองค์ นะครับ ความยากลำบากที่เกิดขึ้นเป็นบททดสอบที่มาจากพระองค์และไม่มีใครปลดเปลื้องสิ่งนี้ออกไปจากชีวิตของเราได้นอกจากพระองค์ อันนี้เป็นดุอาบทหนึ่งนะ จากหะดีษ นะครับที่ท่านอานัสอิบนุมาลิกรอฎิยัลลอฮุอันฮุได้รายงานเอาไว้นะครับ อ่านอีกเที่ยวหนึ่งอัลลอฮุมมะ ลาซะฮละอิลลามาญะอัลตะฮูซะฮลัน วะอันตะตัจอะลุลฮัสนะอิดาชิตะซะฮลัน โอ้อัลลอฮ์ไม่มีความง่ายดายไม่มีความสะดวกสบายอันใดนอกจากสิ่งนั้นอัลลอฮ์ทำให้ง่ายดายทำให้สะดวก และพระองค์นั้นทรงทำให้ความยากลำบากความทุกข์โศกต่างๆนั้นง่ายดายตามความประสงค์ของพระองค์ นะครับเอาดุอาบทนี้ก็เป็นบทที่น่าสนใจทีเดียวที่เรา ชีวิตแน่นอนอย่างยิ่งพี่น้องไม่มีใครหรอกที่จะไม่เผชิญกับความยากลำบากไม่มีใคร ใช่ไหมแต่ละคนเผชิญกับความยากลำบากก็ใช้ดุอาบทนี้ขอซะ บทที่สองนะครับง่ายๆ อัลลอฮุมมะยัสซิรวะลาตุอัสซิร อัลลอฮุมมะยัสซิรวะลาตุอัสซิรโอ้อัลลอฮ์ ได้โปรดให้เกิดความสะดวกง่ายดายด้วยเถิด อย่าได้ให้มันเกิดความยากลำบากเลย นะครับโอ้อัลลอฮ์ได้โปรดให้เกิดความสะดวกง่ายดายด้วยเถิด โปรดอย่าให้มันยากลำบากแก่ชีวิตของเราเลยยาอัลลอฮ์ขอดุอาแบบนี้พี่น้อง นี่คือแนวทางทั้งสี่แนวทางนะครับ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสอนให้เราเนี่ยขอดุอาแบบนี้ เพราะฉะนั้นเวลาเราเผชิญกับความยากลำบากนะอย่าโอดครวญพี่น้องอย่าโอดครวญอย่าบ่นอย่าบริพาทอย่าด่า อย่าท้อแท้ใจอ้าวสี่แนวทางนี้นะเป็นแนวทางที่อินชาอัลลอฮ์ พี่น้องทำด้วยความบริสุทธิ์ใจนะ แล้วก็มีจิตใจมอบหมายตัวต่ออัลลอฮ์นะแล้วก็ขอดุอาบทนี้นะครับแล้วก็พยายามนะในระหว่างที่เผชิญกับความทุกข์ยาก เผชิญกับความยากลำบากของชีวิตเนี่ย ให้ทำในสิ่งที่อัลลอฮ์พอใจ แล้วก็ต้องเข้าใจนะครับว่า ความยากลำบากที่เกิดขึ้นนี้ถ้าเราเผชิญมันถ้าเราผ่านพ้นมันไปได้ความสะดวกง่ายดายจะเกิดขึ้นหลังจากนั้นนะครับ วะบิลลาฮิตตอฟีกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
نزهة المؤمن الفكر، لذة المؤمن العبر، نحمد الله وحده.